สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพย์วารีราชินีพระจันทร์นะคะ ในครั้งนี้เราก็มาทำนายดวงชะตาประจำสัปดาห์กันเช่นเคยค่ะ ตั้งแต่ แปด จนถึง สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีพฤษภค่ะ ชาวราศีพฤษภก็คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิด อ่า ตั้งแต่ระหว่าง สิบสี่ พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะคะ เรียกว่าชาวราศีพฤษภอ่ะ ทีนี้เรามาดูหน้าไพ่กันก่อนนะคะว่า เอ่อ ปกติแล้วเนี่ยอ้นก็จะดูไพ่ใบแรกและใบที่สองประกอบกัน แล้วก็จะหยิบยกนำมาพูดถึงกัน กันก่อนนะคะ ก่อน ก่อนที่จะเข้าเรื่องอื่นๆนะคะ จริงๆแล้วดูรวมๆเนี่ย อ่า ไพ่ดีๆ ไพ่ดีๆมันก็มีอย่าง The World นะ แต่ไพ่ร้ายๆดูแล้วน่าตกอกตกใจมันก็มีอย่าง Devil กับ Death ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้เนี่ย อ่า ก็จะทาย เราทายรวมมันไปทั้งดีทั้งร้ายนั่นแหละ มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องจบ จบโปรเจกต์ จบโครงการ จบบางสิ่งบางอย่างนะคะ จบทีนี้เนี่ย Death เนี่ยมันจะมีเรื่องทิ้งทวนมาให้เราแบบเจ็บๆเสมอๆนะคะ ซึ่งเรื่องเนี่ยอาจจะเกิด อ่า ราวๆปลายอาทิตย์เนี่ยแหละนะคะ เพราะว่าเราดูกันระยะสั้นๆนะคะ ของชาวราศีพฤษภ แต่จบแล้วเป็นยังไง มันจะไอ้เรื่องที่คุณบาดเจ็บ เรื่องที่คุณจบมา มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ จะต้องเผชิญเรื่องพวกนี้นะคะ ทีนี้ อ่า อ้นดูที่ไพ่ตัวตนก่อนนะคะ ใบแรกก็คือสามเหรียญเนี่ย พอเวลาขึ้นกับ The Devil นะคะ เรามาเข้าเรื่องการงานกันก่อนดีกว่านะคะ คุณจะได้พบเห็นเรื่องอะไรที่ อ่า มีการต่อรอง มีการใช้เส้นสายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ มันเป็นเรื่องลับๆที่เปิดเผยไม่ค่อยได้นะคะ เป็นเรื่องที่บอกใครไม่ได้ แล้วบางทีคุณก็จะต้องแบบหลับหูหลับตาตามน้ำไปอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะแน่นอนแหละว่าไม่มีใครชอบเรื่องที่มัน ผิด อ่า เขาเรียกว่า มัน มันเทาๆ มันลับๆ แล้วก็มันเป็นเรื่องแบบเล่ห์เหลี่ยมกลโกงอะไรอย่างเงี้ย เราไม่อยากจะลงไปอยู่ในวงจรนั้นหรอก แต่ว่าพอเวลาที่จำเป็นที่จะต้องอยู่แล้วมันก็จะต้องแบบหลับหูหลับตาตามน้ำไปบ้าง ไม่อย่างนั้นตนเองจะเดือดร้อนนะคะ เข้าไปพบเห็นกับเรื่องแบบเนี้ย เรื่องที่มีการต่อรองเจรจากันอย่าง อย่างลับๆ มีเส้นสายเส้นสนกลในอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ย Devil เนี่ย ถ้าเรามองในแง่ดีมันอาจจะหมายถึงเรื่องของการตลาดก็ได้นะคะ ใน ในช่วง ในช่วงรอบสัปดาห์นี้ถ้าหากอยากจะได้เงินได้ทองมา อยากจะมั่งคั่งเรื่องเงินต่อยอดเรื่องเงินไปนะคะ ให้เจรจาต่อรองนะคะ โดย อ่า ไม่เปิดเผยข้อมูลของเราทั้งหมดนะคะ ทีนี้เนี่ยไอ้ไม่เปิดเผยเรื่องของเราทั้งหมดเนี่ย เขาก็เรียกว่าเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงทาง ทางธุรกิจทางการตลาด ซึ่งในรอบสัปดาห์นี้คุณต้องใช้เรื่องพวกนี้สูงนะคะ สูงเลยทีเดียว ในหลายๆคนนะคะ เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยนะคะ ก็ อ้นก็พูดทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเงินนะร้อยกันไป เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยบางทีอาจจะมีคนมาสร้างฝันมาให้ความหวังเรา แล้วก็รู้สึกว่า เอ่อ มาพร้อมกับกับดักอะมาพร้อมกับเงื่อนไขต่างๆที่คุณไม่อยากจะรับไว้ แล้วบางทีคุณก็อาจจะจบความสัมพันธ์ไปนะคะ จบความสัมพันธ์ไปอย่างไม่ต้องเสียดายเลย เดินหันหลังจากไปเลยเดทนั่นก็คือจบ คือ มันมันก้ำกึ่งนะ อยู่ในระหว่างว่าเลือกที่จะเป็นเลือกที่จะอยู่ในห่วงโซ่อันนั้นน่ะ เลือกที่จะ อ่า รับใช้เลือกเงื่อนไขติดตาม อ่าเขาเรียกว่าติดสอยห้อยตามคนอย่างลับๆมีเล่ห์สนกลในอะไรอย่างเงี้ย หรือเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ไปเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับวิจารณญาณแล้วล่ะว่าเรื่องไหนเราเราโอเคเราผ่อนผันเราตามน้ำไปได้ เรื่องไหนที่เรารู้สึกว่ามันเป็นธรรมดาเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดนะคะ ก็ก็จำเป็นที่จะต้องพลิกบทบาทพลิกตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์ไป แต่เรื่องไหนที่มันรู้สึกว่าไม่ชอบมาพากลไม่ยุติธรรมและ พูดอ้นพูดง่ายๆแล้วกันว่าเป็นบาปเป็นกรรมอ่ะ หรือทำให้ใครเดือดร้อนก็อย่าไปทำนะคะ บางทีแล้วเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่อง อาชีพนะ อันนี้อ้นพูดถึงอาชีพ ถ้าเกิดว่า ใครที่มีอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องสุรายาเมาเหล้ายาปลาปิ้ง ร้านอาหารร้านเหล้าอะไรอย่างเงี้ย พักนี้อ้นว่าทำได้ดี ทำได้แบบ อ่าเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูดีนะคะ เอาล่ะ แต่ทีนี้ก็ไม่อยากจะพูดลึกไปถึงแบบขายหวยขายเบอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ เอ่อ ต่อให้หน้าไพ่มันจะดีรอบสัปดาห์นี้ คุณคิดเอาไว้เถอะว่าเนี่ย Devil ขึ้นด้วย แล้วก็เรื่องลับๆมันก็ขึ้นด้วย มัน มันนำปัญหามาให้คุณแน่ๆ นี่ นี่คือใบปัญหา นี่คือไพ่ใบปัญหา กำลังจะต้องไปเผชิญเรื่อง เลสเล่ห์เหลี่ยมกลยุทธ์นะคะ อะไรพวกนี้ที่คุณรู้สึกว่าจริงๆคุณก็รับมือได้นะ เพราะว่า Magician มันขึ้นนะคะ ให้รับมืออย่างมีไหวพริบ ให้เจรจานะคะ สองใบนี้ ให้เจรจาอย่างมีไหวพริบนะคะ ประนีประนอม แล้วก็มีท่าทีที่เป็นมิตรเข้าไว้ จะทำให้คุณผ่านเรื่องราวแบบเนี้ย ทำนองเนี้ยไปได้ แล้วเรื่องแบบเนี้ยมันก็จะนำเอาเงินเอาทองมาให้คุณในที่สุดนะ มาทำให้คุณแบบ เฮ้ย ครบวงจร โอเค อุดมสมบูรณ์นะคะ พิจารณาเอาว่าเรื่องไหนมันถูกมันผิด มันก่อผลร้ายอะไรในอนาคต ถ้ามันถึงขนาดว่าเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางก็แนะนำว่าอย่า อย่าไปทำเลย เรื่องที่ผิดยังไงมันไม่ผิดวันนี้ มันวันหน้ามันก็จะสำแดงผลออกมาแล้วเราก็ไม่ภูมิใจในตัวเองด้วย เพราะตัวเองเองก็จะรู้ว่าเรา เราเองอะเราทำอะไรนะคะ อันนี้มันอยู่ที่พื้นฐานของคุณธรรมแต่ละบุคคลว่าแค่ไหนได้ไม่ได้ยังไง มันก็ขึ้นอยู่กับกรอบที่เราตีเอาไว้นะคะ เรื่องเงินเรื่องทองอ้นว่าตัวเองเองเนี่ยยังพอเอาตัวรอดได้นะคะ แล้วก็กำลังจะสร้างหนี้ให้ตัวเองด้วย ทีนี้หนี้ที่อ้นพูดถึงนะคะ ก็คือเป็นมันเป็นหนี้ที่จะทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ขึ้นในในครอบครัวในบ้านนะคะ The World ก็คือในความคิดของคุณเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะเอา อ่าอาจจะได้โปะหนี้อาจจะได้เคลียร์หนี้นะคะ โดยที่ อ่าไม่มีเงินเหลือเลยนะคะ โดยที่แบบเฉือนเนื้อตัวเองไปมีเงินก้อนมาสักก้อนหนึ่งแล้วได้โปะหนี้จนจบจนเสร็จไปแล้วแบบประกาศชัยชนะได้รับอิสรภาพไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ของบางคนไม่อย่างนั้นของบางคนก็คิดว่าบ้านนะคะ The World มันเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านและที่ดินนะคะ จะนำความสุขความมั่งคั่งให้กับตัวเองนะคะ จึงแบบจึงสูญเสียไปจึงจ่ายออกไปจึงมีการเซ็นสัญญาตกลงอะไรกัน ซึ่งมันจะผูกมัดเป็นเงื่อนไขพันตัวเราในระยะยาวนะ แล้วก็มีเจ็ดดาบขึ้นเจ็ดดาบเนี่ยตรงนี้เนี่ยข้างล่างเนี่ย เวลามันขึ้นกับ The Devil แล้วเนี่ยมันมีเรื่องที่มันจะต้องวิ่งเต้นน่ะมันมีเรื่องของเส้นสายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า Death เองมันก็หมายถึงเรื่องของมรดกเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นชาวพฤษภ เป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วงดวงกำลังขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการจะได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์นะคะ จะได้ครอบครองนะคะ ได้ครอบครองมาอย่างที่ว่าจะต้องมีการวิ่งเต้นอะไรบางอย่างเหน็ดเหนื่อยไปนะคะ ถึงจะได้มานะ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะคะ อ้นดูว่ามันมีกษัตริย์ถือเหรียญอยู่นะ เป็นบทจบของเราเนี่ย เวลาที่มีบทจบใบนี้ก็จะได้หยิบจับอะไรที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะคะ เราก็ได้ครอบครองเมื่อกี้นี้ที่อ้นบอกอ่ะได้ครอบครอง หลายคนก็อาจจะเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ แต่บางคนเนี่ยขึ้นอยู่กับพื้นดวงนะว่าเราทำมาแค่ไหนอย่างไร บางคนก็ได้รถนะได้รถใหม่ แต่ว่าพอเวลาจะอ่ากว่าจะได้มาเนี่ยมันจะต้องแบบเหน็ดเหนื่อยนะคะเหน็ดเหนื่อยกว่าจะได้มาแล้วก็ยังจะต้องเหน็ดเหนื่อยต่อไปที่จะต้องผ่อนชำระมันอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ เอ่อ มันมีนิดนึงที่อ้นอยากจะเตือนก็คือถ้าหากว่าใครก็ตามที่ที่มา สานฝันเราอะมาสร้างความหวังให้เราโดยที่มันเป็นความหวังปลอมๆอะว่าถ้าเกิดว่าเอาโลเอาเงินมาลงนะแล้วจะแล้วจะได้แบบนั้นแบบนี้อ่าขอกู้นะแล้วจะให้ดอกเท่านั้นเท่านี้นะคะตรงนี้เนี่ยอ้นมองว่าคุณจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะคะถ้าเกิดว่าทำอะไรด้วยความโลภเกินไปแล้วก็หลงคารมคนคำพูดคนอะไรอย่างเงี้ยไปเชื่อคำคนเขาเนี่ยเพราะว่าเดวิลมันปะทะตัวเนี่ยคนที่เข้ามาหาเราเขาก็ลูกล่อลูกชนเยอะนะคะมี อ่า มีไหวพริบแพรวพราวว่าอย่างนั้นเถอะ แล้วตรงนี้ก็เป็นปัญหาของเราด้วย ในเรื่องการงานก็เช่นเดียวกัน เราก็ได้เจอคนประเภทนี้อย่างที่อ้นบอกไปนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยค่ะ เงินก็ระวังจะถูกหลอกถูกโกงได้ง่ายด้วยนะคะ อ่า ถามว่าถ้าลูกหนี้นะคะ ยืมเงินเราไปแล้วมีโอกาสไหมว่าเขาจะได้ใช้คืน มีโอกาสว่าจะหายตายจากไปเลย เดทอะนะ แล้วก็เราก็ผิดหวังอะ เราก็ผิดหวังเสียใจกับเขานะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้อย่าไปหวังว่าคนที่เขาเคยสัญญิงสัญญาจะให้เงินจะหาเงินมาให้ แล้วเขาจะโยนตูมตามอะไรลงมาให้ ไม่มีทางนะคะ ต้อง อ่า เหน็ดเหนื่อย ต้องแบบ ต้องไปเจรจา ต้องไปต่อรองกับคนนั้นคนนี้เพื่อที่จะขวนขวายหาเงินมาให้ได้ เพื่อที่จะมาหมุนมาโปะอะไรสักอย่างอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นช่วงที่ อ่า ช่วงที่ ถือว่าคุณมีเครดิตพอที่จะกู้ได้ทำได้อยู่แหละ แต่ว่า อ่า สำหรับคนที่มันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องกู้ แนะนำเลยว่าอย่าเป็นหนี้ ค่อยเก็บหอมรอมริบอะไรขึ้นไปนะคะ อนาคตเดี๋ยวมันจะดีเอง ของที่อยากได้ยั้งไว้นะคะ อะไรที่อยากได้ยั้งไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปมือเตอะฟุ่มเฟือยมันเนาะ ในเรื่องความรักค่ะ ก็เช่นเคยว่าถ้าเกิดว่า เอ่อ อ้นดูว่าเดวิลมันขึ้นเนี่ยนะคะ แล้ว แล้วมันก็จะมีเจ็ดดาบขึ้นเป็นตัวตำแหน่งของปัญหาด้วยเนี่ย มองว่ามันจะต้องมีเรื่องที่จะต้องต่อรองกัน อ่า กับคู่รักมากเลยทีเดียวนะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะมีการเจรจาต่อรองกันเรื่องหย่า ตกลงกันเรื่องหย่านะคะ แบ่งทรัพย์สิน แบ่งสรรปันส่วนเงินทองกันนะคะ แล้ว อ่า จะตกลงกันได้ด้วยดีค่ะ ในที่สุดก็จะจบจะหย่ากันได้ด้วยดี อันนี้สำหรับคนที่คิดว่าจะหย่าอยู่แล้วนะ แต่หลายๆคนนะคะจะ อ่า วุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของมรดก เกี่ยวกับความไม่ยุติธรรมในเรื่องของมรดกทรัพย์สินอะไรแบบนี้นะคะ กับ กับ อ่า ทั้งบ้านตัวเองด้วย แล้วก็บ้านของคู่ครองด้วยนะคะ สำหรับคนที่จีบจีบนะคะกันอยู่เนี่ย ให้ระวังนิดนึงนะคะว่าคนที่เข้ามาคุย คนที่เข้ามาจีบจีบกันในพักเนี้ยในช่วงเนี้ย คุณมีความระแวงมากนะคะ แล้วก็คุณก็จะสร้างกฎเกณฑ์ให้เขาแบบ ทำอย่างนั้น ทำอย่างนี้ อ่า เนื่องจากว่า เริ่ม เริ่มรู้สึกไม่ชอบมาพากล คือคุณยิ่งคุณไม่สบายใจ คุณก็จะยิ่งสร้างกรอบนะคะ เอาไว้ให้เขาเยอะนะคะ ซึ่ง อ่า เป็นกรอบที่ทำให้คุณอุ่นใจขึ้นสบายใจขึ้น แต่อ้นจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ อ่า การสร้างกฎเกณฑ์มันไม่ช่วยอะไรหรอก เพราะว่า มัน มันอยู่ที่นิสัยคนนะ ถ้าเกิดว่ารักและซื่อสัตย์เราก็ ก็วางใจไปนะคะ จงคบคนที่เราวางใจได้ว่าเขาจะอยู่กับเราโดยที่เราไม่เหนื่อยมากนะคะ อันนี้สำหรับคนที่คบคบคุยคุยกันอยู่แล้วยังไม่ได้ตกล่องป่องชิ้นเนาะ เอาล่ะก็หมดแล้วสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ถ้าชื่นชอบถูกใจนะก็มากด Subscribe ไว้ที่ Channel ตำหนักดวงค่ะ แล้วอ้นก็มี มีเพจทิพย์วารีราชินีพระจันทร์เพื่อให้ติดตามข่าวสารกันนะคะ ส่วนใครที่มีกำลังทรัพย์สักเล็กน้อยนะคะ ก็มาพูดคุยตรวจสอบดวงชะตากันส่วนตัวที่ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ Emmy Beauty นะคะสำหรับคลิปนี้ลาชาวพฤษภไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ